เพลงเธอบอกอยากฟังเพลงรักโอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้อะไรไหมเธอ yeah หัวใจที่เคยแข็งมันละลายเมื่อได้เจอ Oh no baby ฉันก็มีงานอยากให้เธอได้เข้าใจอารมณ์ไม่ดีเธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันได้เข้าใจ
คนย้ำดักแชทอีกทีนะ
ก็มีอยู่อ่ะ
พวกอุ้ม
เอ้าแล้วสรุปมันมีมีไหมครับ
ไม่มีเลยแต่ว่าก็มี
อยู่ในตู้
มามีเอาให้ขายให้หนูได้ไหมหนูหิว
ผมไล่กับพี่
ได้ถอดสูตรแก๊งแล้วเว้ยเฮีย
ขอบคุณนะ
นะครับไปเอาก่อน
เอาผมไล่กับพี่โทจริง
ไม่ได้ครับบ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาแล้วพี่บอกให้ให้เอา
จุนตาสบายดีไหมนะครับ จุนตา โอ้จุนจุนตาไม่เอาหนูเลยอ่ะ
น้องโจน้องโจใช่ไหมที่โดนฮอปั่นหัวเมื่อกี้
ใช่ครับหนูเองนะครับ หัว เช็คหัวหนูให้หน่อยครับ หัวหลุดหรือเปล่า
เกลียดจนเกือบตายเลยน้องที่ทำอะไรไม่ได้
ไปเพื่อน
หนูเหวอมากเลยนะครับหนูไม่รู้ว่ามีแบบนี้ด้วย
ให้เปิดทีเดียวรอบนึงได้ป่ะว่าเดี๋ยวกูให้ว่าบอกหมดเลย
ชนได้เลย
ไม่ถ่ายรูปไว้อะ
พี่โรงซ่อมเสร็จแล้วค่ะสองคัน
แต่ปัญหาคือไอ้แซมไอ้เหี้ยเด็กมึงอ่ะเหี้ยมันมองไปเหี้ยมึงเข้าไปเทนก็เข้าไม่หยุดเลยอ่ะเหี้ยไหวเปล่าเด็กมึงอ่ะเหี้ย
เอาแล้ว
เดี๋ยวกูจัดการแม่งเองที่กูเริ่มไม่โอเค
มัน เห็นมันบอกว่าเห็นมันบอกว่ามันขับแดนนะพี่ไอแซมอะ
ไอสัตว์แล้วนึ่งเดี๋ยวก่อนดิอยู่ไหนวะ
เอ้ยพี่ใจเย็นเดี๋ยวเรามาดีกว่าพี่ไม่ต้องตามหรอกพี่
โจมาข้าวดิ
อยาก warm up ว่ะไอสัตว์เอออยาก warm up ก่อนแพทบ้านบอกขอบอกขอ
เจ็ดสิบสี่
แก๊งใหญ่ๆชนเลยได้ปะ
ปกติผมไปขึ้นเขาโอเค
โอ้อย่าเลยเพื่อนเป็นห่วงพวกกูเหอะ
ไม่มี
ไม่ค่อย
เจ็ดสิบสี่นะมามี
มันจะไม่ได้ warm up
มึงเหงาไงพวกเหงาไง
ทำไมหน้ามามีมันเหวอแดงเลยอะ
เป็นหอแล้วก็นั่งดูดิพี่
ไม่เหวอนะครับ
ไอ้เหี้ยพวกมึงอยาก warm up ไม่ใช่หรอเอาเปล่ามึงไม่ได้ warm เลยไม่หรอ
พี่ท้าไอทีอาร์โอเวอร์ดิหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออเอาป่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยคือลดราคา
โดนเนียก่อนแพทบ้านเอาป่ะ warm
เอาหกร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอนะครับ
ร้อยหก
แอร์ดรอปสี่ทุ่มครับพี่
สิบครับ
หนูให้ไปเท่าไหร่อ่ะ
บอกนี่ บอก เอ ที อาร์ over ไงเดี๋ยวคุยก่อนเลยว่าใครถึงห้าสิบบูปินใครแบบแก๊งไหนโดนโดนห้าสิบบูปินก่อนถือว่าแพ้ออกไปวางเงินเดิมพันคนละล้าน
คัดออกคัดออกอ่ะ
มีมานี่มี
ยืมรถแป๊บนึงครับพี่
ขาดเท่าไหร่นะ
พันหนึ่งร้อยสิบบาท
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋าก็เจ็ด
เอ้ยเหรียญแพทตอนนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่
เข้ารอบเดียวไม่ใช่เหลือง
คิวพี่เฉย
ไม่มันตั้งแต่ เอ็น ที อาร์ แล้วไงพี่ มันตั้งแต่ เอ็น ที อาร์ ละ
วันนี้มึงเอามึงเอาคนเดียวเลยว่ะโคตรเท่ไอ้เหี้ย
อย่างละสี่อ่ะ
ว่าแล้ว
พี่ชื่อแรกด้วยอ่ะ
ไอเรื่องไอเรื่องโดนไป
พี่
กูถามก่อนไอ้แซมอยู่ไหนไอ้แซมอยู่ไหน
อยู่นี่พี่
พี่หลงมึงลากยังไงทำไมมึงติดคุกบ่อยเหลือเกินกูอยากรู้อย่างหนึ่ง
อะไรพี่ผม
แต่มีดมีดที่พี่ให้ผมไว้อะเป็นมีดนำโชคนะพี่
วันนี้กูแบบไม่ขับเองนะพี่
ไอ้ไฟแรกกูเจอ
เข้าคุกโคตรบ่อยเลยแซมเป็นไปได้ไงวะ
ไอพี่วันแรกผมเอาไปให้ต้องหนึ่งศพ
ดีแล้วพี่
มองมองมองแต่ตอนเข้าคุกไงไม่ได้มองตอนที่แบบไม่ไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ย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 
ใจเย็น
โอ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ย
มองแต่มุมไม่ดีไงมองแต่มุมมองแต่มุมผมไม่ดีไง
ไม่พี่ไม่ได้มองมุมไม่ดี แต่ว่าอย่างพี่ถามไอ้หลงเนี่ยพูดอีกกับพี่เสียงเดียวกันเลยไอ้แซมโดนอีกแล้ว
ไอพี่ผมอ่ะเนี่ย
เอ้ยพี่เจดพี่พูด
พี่มองผมไม่ดี
สเตฟานไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเออไม่เอาไม่เอาเอาเถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสเตฟาน
อันนี้บ้านบางหรือบ้านอยู่ในคุกวะ
เอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
มันจะเข้าไปเรียนภาษาคุกเหรอ
พ่อบ้านก็โดนไอ้เหี้ย
ไม่ผมก็อยากเรียน
เซ็ตหย่อเหรอหรือไง
เข้าใจปะล่ะ
ตำรวจจะจัด
เส้นหย่อห่อเหนียวเหมียเกี๊ยว
อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีมีเกี๊ยวด้วยเหรอวะพี่
มีเกี๊ยวแล้วเหรอ
ใส่ไข่อีกแล้ว
ไอพี่บ่าวอะไรอ่ะหนักแล้ว
หนักแล้วหนักแล้ว
ไม่ไม่ไม่
แล้วหนักแล้ว
ไอแวนทิ้งกู
โอ้โห
พี่นุกพี่นุกมายัง
มันก็ต้องมีแบบฝึกกันบ้าง
สวัสดีครับ
พี่ว่าน
ผมมาด้วยเรื่องสำคัญ
สวัสดีครับพี่
ว่าไงอ้วน
สวัสดีครับเอ่อขอเจ็ดล้านห้าหน่อยครับ
อ๋อได้เดี๋ยวเอากดให้เอออ้วนแล้วพี่ไอ้คุยดีๆเออว่าพวกพี่ว่าพวกพี่จะเลือก บี ซี อ่ะพวกมึงว่าไง
ผมว่าโอเคนะ
ถามจากความเห็นพวกมึงด้วยแล้วก็ เอ็น ที อาร์ ด้วยเออว่าว่าพวกเองคิดเห็นว่าไง หรือว่ามีแก๊งอื่นที่คิดว่าเหมาะสมกว่าไหม
ไม่น่ามีนะพี่ในมุมผม
พี่ว่าภาษีตอนนี้ บี ซี โอเคสุดอะ
เขามายัด
ถ้าเราจะกากีนังนะ
ไอ้เหี้ย
เออกับกากินังใช่พี่ผมว่าน่าจะ work สุดพี่
การสุดพี่เลือก บี ซี นะ
โอเคพี่
ไม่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 เปลี่ยนนะโอเค
ครับผมเอาเลยพี่ผมว่าพี่ดำก็น่าจะเห็นด้วยแหละ
โอเคโอเค
นะครับ
พี่ดำมาแล้วเหรอ
พี่ดำเขาเห็นด้วยเพราะว่าเขาดู stream
ไม่ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำกูคุยแต่มันเมื่อวานแล้วไอ้ดำคุยกับมันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วอะไรที่พี่บอกว่าพี่ดำโดนจับยาเรื่องจริงเหรอ
ไม่ได้ไง
ไอ้ที่โดนจับ
เออใช่โดนจับยา
แล้วเราอุ้มอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอสตีห้าสิบเป็นไง
ไอ้นุหาย
เอาดี
อ้วนไปไหนวะอ้วน
สมรู้สมสมรู้เรื่องอะไรครับ
ไปเหรอ
ตาเป็นไงตอนผม
สมรู้ชุบเพื่อนเปล่า
ไม่พี่พี่ใส่หน้ากากลงมาไงแล้วพี่วิ่งไปหลบหลังกูแล้วพี่ถอดหน้ากาก
ตำรวจขับผ่านไม่สนใจกูเลย
จับแต่มันจับแวนไม่ได้ไงมันก็เลยมีคดีร่วม
กูก็เหมือนกัน
มันจะจำพี่ไม่ได้เลยไงขาสั้นขนาดนี้แต่คู่หยองวะเนี่ย
ตรงนี้นี่พอดี
ไม่ได้สั้นแค่ขานะไม่ได้สั้นแค่ขานะพี่ก๊อตเห็นแบบเนี้ย
พี่พาว
ผมสั้นแหละ
แต่งตัวเหมือนเออแต่งตัวเหมือนเพื่อนเงี้ยมันยัง
ไอ้ผมด้วย
ขาสั้นออกมาขนาด
ต่ำลงมาอีก
ฟ้าตำรวจมาด้วย
ชุบประชุมแล้ว
เชี่ยเหมือนในหนังเลยว่ะพี่คุณ
เหมือนในหนัง
หนังเรื่องอะไรวะหนังเรื่องอะไรวะ
คุณไอ้เหี้ยเหมือนเล่นฟ้าเลยว่ะฟ้าไอ้คุณมึงดูดิเพื่อน
บอกแล้วโบเป็นคนหมดเหมือน
ก็กูบอกไอ้เหี้ยชิปแล้วว่าให้รีบมาไอ้สัตว์ติดเล่นอยู่ด้วยแหละ
ไปพี่นี่ให้ดูได้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
เอสล่าสวยอยู่
พักครัช พักครัช
หลังเที่ยงคืนเจอกัน หลังนี้หลังเที่ยงคืนมาไหม
พักครัช
ข่าววะ ไอ้เหี้ยเขาเป็นหัวบักสวัสดี
เฮ้ยเราเข้าในไปเพื่อนเอ้ยแล้วศพเบฟอยู่ไหนอะไม่เอากลับมา
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยหลังเที่ยงคืนเข้ามาด้วยหลังเที่ยงคืนเข้ามาด้วย พี่หลง
ว่า
ไป
หกใบอ่ะสองรอบ หกสาม หกสาม
ที่แม่งใจถึงพึ่งได้วะ
หญิงคุณหญิงเฮียคุณหญิงจำพุ่นเพาะไอ้สัส
เอ๊ะ
ไม่ผมจะเอาเหลือห้านาทีกับเออ
แมน
พูดเพราะก็โดนด่ากูกำลังงงกับมึงจริง
ได้เวลามึงมึงไปซ้อมแล้วน้อง ซ้อมไงตีฟอ่ะได้เวลาละ
อะไรไม่เอา
ได้เวลามึงไปซ้อมไงตีฟแล้ว
ไปซ้อมไป
ซ้อมไงตีฟได้แล้วแช่บัง
อะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยวไอแวนมันได้เวลาไปซ้อมไงตีฟแล้ว
เราจะจบไปแล้วถูกต้องไหม
ครับจบแล้วจบแล้ว
คือจบแล้วแต่คือเรื่องเก้าอี้แล้วถูกต้องไหมนี้
เอ่อด้วยครับด้วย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 
อันนี้ต้องเรียกโอเวอร์กับ เอ็น ที อาร์ มาไหม เดี๋ยวว่า
น่าจะปรึกษากันแล้วมั้งใช่ไหมพี่เฉิน
คุยกันยังอันนี้
คุยแล้ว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 เพราะว่าทั้งโอเอ่อทั้งโอเวอร์แล้วก็ เอ็น ที อาร์ ก็เห็นด้วยว่าไม่เอา บี ซี เพราะว่า บี ซี เล่นไม่เต็มที่บอกมาเงี้ย
เต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้วครับ
ไม่เต็มที่ตรงไหน
ติดต่อโอเวอร์กับ เอ็น ที อาร์ มาหน่อยขอเอาแค่ โอเวอร์นี่ใครนะน่าจะอ้วนอ้วนกับดำแล้วก็ เอ็น ที อาร์ ก็อาตู้ ติดต่อให้หน่อย
ไม่ต้องคุยแล้วคุยกับโอเวอร์กับ เอ็น ที อาร์ ให้เรียบร้อยแล้วให้แล้วคุยแล้วเคลียร์แล้ว เขาบอกว่าน้องเบฟเห็นน้องเบฟเล่นไม่เต็มที่อ่ะไอ้นี้ไอ้นี้โอเวอร์บอกมาเลย ก็บอกแล้วว่าเฮ้ย บี ซี เขาเล่นเต็มที่แล้วนะแต่ว่า โอเวอร์ว่าไม่เห็นไม่ไม่เห็นน้องเบฟเต็มที่เลย เอ็น ที อาร์ ด้วยไอ้ตู้ก็บอกว่าแบบเอ้ยเบฟเล่นไม่เต็มที่เลย
เราเลือก บี ซี เนาะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่พี่เลือก บี ซี นะแต่ว่าอีกสองแก๊งเขาไม่เลือกอะดิเบฟว่าไงอะ
ก็ คือสุดท้ายแล้วก็คือเบฟแค่เป็นคนที่แบบว่าอยากเข้าร่วมการทดสอบแต่ว่า
ละเล่นละเล่นละเล่น
สำหรับพวกเบฟกับน้องๆก็คือเต็มที่แล้ว
ละเล่นครับละเล่นละเล่นเขาเห็นด้วยเห็นด้วยครับด้วยด้วยเพราะว่าทั้ง เอ็น ที อาร์ Over ก็ก็คิดเห็นว่า บี ซี เหมาะสมที่สุดครับตอนนี้ อ่ะน้องเบฟเป่าอะไรครับเอานี่ไปก่อนเลย อันนี้มันคือที่น้าให้ไว้สิบห้าล้าน
มันโดนไปแล้วพี่
การคนละครึ่งกับกับกากินัง
ไอ้จิมมี่ไหนวะ
มันโดนไปแล้วพี่ no Q no Q มันโดนไปแล้ว
ตู้อยู่เหรอ
ไม่ไม่
อันนี้ครับ
ตอนนี้มันโดนไปแล้วพี่
เจ็ดล้านห้านะ
เคยบอกน้องไว้ว่า
ครับ
ก็คืออยากให้น้องเต็มที่
บังเรียกอะไรบัง
น้องก็เต็มที่แล้ว
อันนี้เต็มที่จริงเต็มที่จริงครับ
ไม่มากพอ
พี่จอนครับพี่
มันก็ยังต้องปรับต้องจูนกันอยู่แต่ก็จะพยายาม
มี
ครับ
มีวันนี้ผมกับ
แต่อันนี้เต็มที่จริงเหมือนเรามา train พวกพี่มากกว่าเหมือนพวกพี่อ่ะไม่พร้อมเองตอนนี้ถ้าถามอะมันไม่ใช่พวกเราแล้วล่ะมันคือพวกพี่แหละตอนเนี้ย
มึง whisper ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตีกับเราทีแก๊งพี่นี่ประสาทจะแดกกันแล้วเนี่ยมาก็ไม่มาบ่ายกันแล้วโดนตีเย็นดึกก็โดนตีอีก
พี่สนใจอุกอาจไหม
นั่นแหละครับสรุปพี่เลือกเลือกเราครับแล้วก็ เอ็น ที อาร์ Over ก็เห็นด้วยครับ
Welcome ครับ welcome ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
กูแค้นได้รถสี่รถสี่กูแค้น
ไอ้วุฒินิ่งเลยไอ้วุฒิไม่พูดอะไรเลยเหรอ
กูกูก็มึงคุยกันไปหมดแล้วให้กูพูดเลย
เพลงหน่อยฟังเพลงหน่อย
อันนี้อันนี้ขอโทษเบฟครับเมื่อวานที่บัฟเพราะว่าพี่เฉินมาสั่งครับ
เฉินเฉินนี่หน่อย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ที่ที่ไปช่วยเพื่อนเมื่อวานแล้วเราเราเราบัฟอะครับพี่เฉิน
ใช่ใช่ใช่อันนี้พี่สั่งครับ
พี่คิว
แล้ว
คุยข้างหลัง
แล้วก็ขอโทษทุกคนที่ครับที่บัฟด้วยครับอันนั้นตั้งใจครับ
กูตั้งใจกูตั้งใจเอง
ตั้งใจตั้งใจขอโทษด้วย
พี่เฉินพี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไก่เคลียร์ไก่แบกิวยังมันมันบัฟพี่อ่ะ
เออลูกพี่อะพี่เฉินเคยัง
ลูกพี่อ่ะลูกพี่อ่ะ
ทายาทพี่อ่ะ
ไอ้บางหลานบางคุยบางคุยกับหลานดิ
หูฟังเกือบพัง
บางคุยกับหลานดิ
ไม่แม่กิวเปลี่ยนผมไปยังวะผมตั้งอ่ะ
ลูกใครอ่ะ
พี่เฉินเฉินลูกเฉินลูก
เอาดี
ไอ้ลูกพี่เฉินลูกพี่เฉิน
ไปไข่ไว้ที่ไหนกัน
พี่หาหาหาที่ที่ไปที่มา
ถามมีเขาดิถามมีเขาดิ
ใครอ่ะประเด็นคือใคร
ยืนข้างหลังเนี่ย
เนี่ยหัวชมพูไง
อ๋ออ๋อ
เอาพี่เบาไปเอาเป็นเป็นเมีย
พี่บ่าวไป
เออ
เออพี่บ่าว
นี่ชมพูเยอะแยะ
คุณมาลิไปโดนจิ้มตอนไหนเนี่ย
ในเรือดำน้ำมาดิ
โ
อ้ย
จิ้มซ้อนในเรือดำน้ำเลยเหรอ
แล้วพี่บอกแล้วพี่บอกกลัวที่แคบ
น้ำลึกเที่ยวเป็นน้ำลึก
พี่บอกที่แคบ
พี่
เออแล้วพี่บอกกลัวที่แคบ
เล่นกันมันน้อย
เล่นน้อยเล่นกันคนอากาศเลยเหรอ
ค่าส ค่าสติ
เลยหลังเลยทีนี้
อินเดียมันก็ครับก็เดี๋ยวคุยคุยเรียบร้อยหมดละก็ไม่มีอะไรครับอินเดียขอโทษจริงๆที่เรียกมา
ครับ
งง
ไอ้เหี้ยเป็นไงไปไหม
เนี่ยอ่าดูไว้กับบีซีก็ไม่มีนะครับ
เพื่อนไม่ได้ดิขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่พี่ดูไว้ด้วยครับ
ครับ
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 ขอให้ทุกคนโชคดีในค่าเก้าอี้
ขอบคุณครับ
ไม่ได้เล่นอ่ะ
ไม่ได้เล่นหรอพี่จอ
จะขอบคุณเลยเขาดีวะ
ทำไมจอไม่ทันอ่ะ
บ๊ายบาย
เจ็ดแล้วไงของเราคุยไหม
คุยไหมคุยเลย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 
ไปคุยข้างนอกไป
ข้างนอกไป
พี่เฉินพี่เฉิน
เก็บไว้ได้ดีนะ
บางเบฟ
เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีกเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจับ